สายด่วน 1669 ช่วยคุณได้เมื่อชีวิตมีปัญหาเจ็บป่วยฉุกเฉินที่ปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินที่พร้อมด้วยบุคลากรที่มีประสบการณ์ พร้อมแล้วที่จะให้ความช่วยเหลือในยามวิกฤตค่ะ ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน 1669 ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร 1669 ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงาน ด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา ด้วยข้อตกลงกับภาคีเครือข่ายการแพทย์ฉุกเฉินที่ปฏิบัติภารกิจกู้ชีพ ช่วยเหลือครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศ สายด่วน 1669 พร้อมแล้วค่ะ ที่จะให้ความช่วยเหลือทุกคนบนผืนแผ่นดินไทย ตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะนี่คือภารกิจช่วยชีวิตอย่างเร่งด่วนจากสพช.อย่าลืมนะคะ 1669 1 สายหมายถึงหลายชีวิตค่ะ